นี่ครับเห็นทรงหล่อๆแบบนี้ไม่ใช่ว่าเสร็จแล้วนะ
ใช่ยังยังไม่ได้ทำเลย
<laughs> แต่ยังยังยังไม่ได้ทำเลยนี่ครับ สไตล์ออซซี่เลยคันนี้มาแบบเต็มรูปแบบ
ครับ
ในไทเกอร์คันนี้ลูกค้าเอารถมาจอดประมาณต้นอาทิตย์อยากให้เรา
อืม
จัดการแบบเต็มที่อยากเห็นผลงานแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในสไตล์ออซซี่คันนี้ที่แบบแต่งมาแล้วแล้วกัน
อ่า ใช่
นะครับ
คือซื้อมาสภาพนี้เลย
ใช่ซื้อมาสภาพนี้ดิ
แบบมีของแต่งแล้ว
โหยจริงๆผม
แต่โจทย์ลูกค้าบอกว่าเอ่อช่วยดูให้หน่อยว่ารถ
ใช่
เป็นยังไงบ้าง
อ่า
แล้วก็ให้เราทำแบบทำไงก็ได้ให้มันใหม่
อ่าแล้วถ้าให้มันเนียน
อืม ใช่
อะไรเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง
ใช่ครับ
step
ใช่
แต่คันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูเบื้องต้นก่อนว่าอุปกรณ์ที่เขาใส่มาเนี่ยอะไรใช้ได้อะไรใช้ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวขอดูด้านหน้าเลยครับ
อ่ะ
นี่ มาดูหนึ่งชุดหน้าก็ ต้องบอกว่าชุดตาลึกมันมีมาครบแล้วนะคันนี้
ครับ
ถือว่าองค์ประกอบครบกันจนหน้าสวยนะ
ใช่สวย
ใหม่หมดแล้วอาจจะเล็กๆน้อยๆไฟมุม
อ่า
อ่าสน็อกเกิลมีแล้วทรงรถได้
ใช่
ชายล่างอาจจะต้องใช้เป็นสีเทาดำแล้วกันเบิกใหม่
อ่าเดี๋ยวพวกรายละเอียดพวกนี้เดี๋ยวเราจัดการให้อ่า
อ่า มาถึงชุดด้านข้างคันนี้ยางเบอร์สองสามห้าแปดห้าความสูงรถเนี่ยอาจจะประมาณเกือบสองนิ้วแล้วกัน
ครับ อ่า
แต่ลูกค้าบอกว่า อยากให้มันเป็นโอแมน
อืมอ่ามันเป็นช่วงล่างโอแมนเต็มระบบ
อ่า ใช่เต็มระบบเลยใช่แล้วก็ชุดเชสซีทำแบบ
ยกสอง
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
body ยกเลยทำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
อ่าแล้วก็มาถึงชุดภายในคันนี้ก็ อยากเป็นเบาะผ้า
อือฮึ
แต่เมื่อกี้เห็นไหมขับมารู้สึกไหมเบาะคู่เบาะหน้าข้างขวา
ข้างขวา
มันเป็นเบาะนวด
ใช่มีเบาะนวดยังรู้สึกว่าอะไรวะทำไมมันนวดหลังได้วะอืม
เออ เออ เบาะหน้าข้างขวาครับ
ตัวนี้จะเป็นเบาะมีนวดข้างขวาอยู่อ่า
ใช่ เขาเรียกรุ่น Toyota สี่สิบ ปีเขาทำมาให้สำหรับ
อือฮึ โรงงานเลยใช่ไหมอืม
อ่าโรงงานทำมาให้เลยนี่ใครมีรุ่น สี่สิบ ปีครับเบาะนวดเดี๋ยวเราจะมาลองรื้อ
ใช่ อันนี้
ทำให้มันกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนี่
ใช่ นี่แล้วดูประตูนี่มีกระจกนี่
โอ้โหคันนี้ชุดครบนะครับกระจกสไลด์กระบะขอ
ครับครบเลย คือเอาง่ายมองโดยรวมก็คือส่งได้อะ
ใช่
ส่งส่งได้แล้วแต่มาถึงแล้วก็อยากได้ให้มันใหม่
ใช่ ใช่เราก็เน้นเรื่องรายละเอียดแล้วก็เก็บ
อืม
detail รถให้มัน
ครับ
ถามว่าดีอยู่แล้วแหละแต่เอาให้มันดีถึงที่สุดจนกว่าลูกค้าจะพอใจแล้วกันนี่
ใช่ ใช่เดี๋ยวเก็บภาพเก็บภาพก่อนทำมาหน่อยดีกว่าว่าช่วงล่างเป็นแบบไหนท้ายรถเป็นแบบไหน
อ่า อ่า อ่า
เดี๋ยวเราค่อยไปเขาเรียกว่าดู before after
แน่แน่
ตอนหลังเสร็จแล้วว่าเป็นยังไง
เดี๋ยวรอดูแล้วกัน
คร่าวๆอ่าไป
ว่าคันนี้จะเป็นพี่เสือออสซี่ที่บอกว่าออกมาแบบ
ครับ
หล่อแล้วเนียนด้วยเนี่ยสไตล์
ใช่ใช่
เจ เอฟ จะออกมาเป็นลักษณะแบบไหน
ได้
นะเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ
ครับ
นี่คือกองนี้นะครับทั้งหมดเลย เราจะเอาไปใส่ในเชสซีนะครับเชสซีของผลงานแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ